ไปติดตามกับกิจกรรมในเรื่องของวันมหิดลค่ะ เหล่าจิตอาสาพระราชทานจังหวัดลำพูนได้ร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และสาธารณกุศลเนื่องในวันมหิดล ที่โรงพยาบาลลำพูน ตำบลต้นธง อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน นายวิวัฒน์ อินไทยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เปิดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และสาธารณกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก หรือวันมหิดล 24 กันยายน 2568 โดยมีนายโยธินประสงค์ความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำพูน ปลัดจังหวัดลำพูน นายอำเภอเมืองลำพูน หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านและจิตอาสาพระราชทาน รวมถึงประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมพิธี
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนค่ะได้นำเหล่าจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกันพัฒนาทำความสะอาด ปรับภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบพื้นที่โรงพยาบาลลำพูน และร่วมกันพัฒนาขุดลอกคูคลองกำจัดวัชพืชในแหล่งน้ำเพื่อให้น้ำที่ไหลผ่าน สามารถผ่านได้โดยไม่มีเศษวัชพืชกีดขวาง เพื่อป้องกันน้ำท่วมขังในฤดูน้ำหลากอีกด้วยค่ะ